ไม่เห็นหน้าร้องไห้ สมศรีร้องไห้ไม่หยุดไม่หย่อน ทั้งหัวเราะเสร็จแล้วก็มาร้องไห้น้ำมูกโป่ง โอ้ คนเยอะนะคะทุกคน ไป นี่เลยคนที่ดูหนังด้วยกัน
สวัสดีค่ะ สวัสดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเด้อค่ะ บ่ว่าจะเป็น FC ทางฝั่งไทย ฝั่งลาว หรือว่าทางต่างประเทศเด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมจ้า ทุกคนทุกท่านคะ มื้อนี้น้องแพรวาก็สิได้ไปเบิ่งหนังสัปเหร่อนั่นเองเนาะ จากที่กำลังเป็นกระแสนะคะ ในโลกออนไลน์ก็ว่าไปได้นะคะ ที่สำคัญที่สุดคือทางฝั่งลาวนะคะ พี่น้องเอ้ย บ่ว่าจะเป็นนครหลวงเวียงจันทน์ หรือว่าทางปากเซเนาะคะ พ่อแม่พี่น้องคนลาวนะคะ ให้ความสนใจกับหนังภาพยนตร์เรื่องนี้มากๆ นะคะ พี่น้อง ก็คือสัปเหร่อนั่นเอง และแพรวาก็ได้โอกาสนะคะ ทุกคน เจ้านายนะคะ ใจดีใจดีนะคะ ทุกคน สิพาไปเบิ่งนะคะ สัปเหร่อนั่นเองจ้า พ่อแม่พี่น้องนะคะ ว่าจะเป็นจั่งใดนะคะ เดี๋ยวจะได้เอามาเล่า เอามาอัปเดตสู่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านได้รับชมรับฟังเนาะ กะก่อนที่จะไปเบิ่งไปชมกันนะคะเนาะ เฮาก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้น้องแพรวานำเด้อค่ะ เพื่อจะบ่ต้องพลาดทุกคลิปนะคะ และที่สำคัญแล้วนะคะ อย่าลืมสนับสนุนโดยการเบิ่งโฆษณา ดูโฆษณาให้นำเด้อค่ะ ไปกันเลย
สวยมากนี่นะคะ
โรบินสัน
โอเค สวยมากเลย เพลงคุณ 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 เออ นี่ได้วิวเลยอ่ะ โอ้ สวย นี่ เรากำลังนั่งรถมาโรบินสัน เพื่อที่จะมาดูหนังสัปเหร่อ นี่เลยค่ะทุกคน เราเข้าโรบินสันแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็จะไปกินข้าวก่อน กินข้าวเสร็จแล้วเราค่อยไปดูหนังกันนะคะ โห ผู้คนเยอะมากนะคะ เราก็มากันห้าคนค่ะ น้องสมศรีแล้วก็แพรวา แล้วก็เจ้านายนะคะ ทุกคน นี่เลยสามท่านค่ะ ไป คน เจ้านายพามาเลี้ยงอาหารค่ะ ก่อนที่จะเข้าเบิ่งหนังนะคะ พี่น้องนะคะ นี่เลยเพิ่นก็พามากินนะคะ ร้านอาหารอะไรอะ ซิซเลอร์นะคะ พี่น้องนะคะ เป็นอาหารญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ ก็จะมีพวกสลัด แล้วก็มีเนื้อสเต็กนะคะ พี่น้องนะคะ หลากหลายอย่างเลย แพรวาก็เลือกไม่ถูกเลยว่าแพรวาจะกินอะไรนะคะ คือมันเยอะมากค่ะ คือเราสามารถกินได้ทุกอย่างเลยในร้านนี้ เราสั่งไปแล้วชุดหนึ่ง 200 กว่าบาทนะคะ อุ้ย น้ำลายไหล น้ำลายไหล กินอะไรดีอะ เยอะไปหมดเลย นี่นะคะ พี่น้องนะคะ แล้วก็มีอาหารพวกนี้ด้วย ขนมของหวาน น้องสมศรีก็มีสลัด มีสปาเกตตี้ ทูน่า น้ำจิ้มทูน่า อันนี้คืออะไร พาสต้า ชุบผักรวม อ๋อ อันนั้นด้วย นี่เลยจ้าทุกคนนะคะ นี่ก็คืออาหารบนโต๊ะนะคะ นี่เลย นี่เลย อันนี้คือทยอยมานิดๆ น้องสมศรีกินอะไรนิดเดียวจัง เที่ยง เจ้าภาพ ทุกคนเนาะ กะพากันกินข้าวเรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวเฮากะสิพากันไปเบิ่งหนังนะคะ หนังได้รอบที่ 1 ทุ่มครึ่งนั่นเองนะคะพี่น้องเนาะ เฮาได้รอบที่ 1 ทุ่มครึ่งจ้าพี่น้องนะคะ หลังจากที่กินเลยค่ะทุกคน เราก็ขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ นี่เลย โรงหนังเราจะขึ้นมาแล้ว นี่เลยค่ะ โอ้โห บรรยากาศ ต้องขอบคุณเจ้านายนะคะ ถ้าไม่ได้เจ้านายเนี่ย เราก็คงจะไม่ได้มา นี่ โซนนี้คือสวยมาก นี่ค่ะ คนเห็นไหมคะ คือเขาทำสวยมากเลยอะ ที่ตกแต่ง นี่เลย เฮามาฮอดหน้าโรงหนังแล้วพี่น้องนะคะ นี่เลยค่ะ มาฮอดแล้วเนาะ มาฮอดแล้วเด้อ ทุกคน เฮากำลังจะขึ้นข้างบนนะคะ เพื่อที่จะไปดูหนังค่ะ นี่เลยค่ะ ก็จะมีหลายอย่างหลายตอนอยู่นะ นี่เลย กำลังจะขึ้นนะคะ ทุกคน ในระหว่างที่เราจะดูหนังนะคะ คุณแม่ก็พามาซื้อป๊อปคอร์นค่ะ โห มันเกิน เอาเป็นถ้วย <laughs> เราจะเอาแบบนี้เลยเหรอของเขา ใหญ่มากนะคะทุกคน คือใหญ่มากๆ โอ้โห ใหญ่จริงๆ ค่ะ เป็นถ้วยใหญ่เบ้อเร่อเลยอะ จะกินยังไงหมดเนี่ย เป็นถังเลย ไม่ใช่ถ้วย เขาเรียกว่าถัง เป็นถังใหญ่ๆ เลยอะ เราต่อคิวรอซื้อป๊อปคอร์นกันอยู่ค่ะ ต่อคิวรอซื้อป๊อปคอร์นนะคะ คนเราก็ออกมาจากโรงหนังกันแล้ว โอ้โห น้องสมศรีเป็นไง ร้องไห้ตาตูบ น้องสมศรีร้องไห้ขี้มูกโป่ง ร้องไห้จริงๆ จังๆ สมศรี <laughs> สมศรีร้องไห้หนัก ไม่เห็นหน้าร้องไห้ สมศรีอะร้องไห้ไม่หยุดไม่หย่อน ทั้งหัวเราะเสร็จแล้วก็มาร้องไห้น้ำมูกโป่ง โอ้โห คนเยอะนะคะทุกคน ไป นี่เลยคนที่ดูหนังด้วยกัน ไป ออกไปพร้อมกัน โอ้โห สิ้นสุดค่ะ จบแล้ว
ทุกคนคะ และแล้วแพรวาก็กลับมาแล้วนะคะทุกคน จากเบิ่งนะคะ หนังผู้บ่าวไทบ้านนะคะ หรือว่าเรื่องสัปเหร่อนั่นเองนะคะทุกคน โอ้โห อยากจะบอกเลยว่าน้องสมศรีของเราค่ะ ตัวเต็งเลยพี่น้องเอ้ย น้องสมศรีเทิงหัวเทิงไห้นะคะพี่น้องเอ้ย เอาจริงๆ เลย ได้ยินเสียงดังกรี๊ดกร๊าดกรี๊ดกร๊าดเวลาที่มันตลกเนาะ แต่เวลาที่มันเศร้าอะทุกคน น้องสมศรีร้องไห้ สูบขี้มูกโป่งๆ เลย พี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าม่วนนะคะทุกคน เอาบอกตรงๆ เลยว่าม่วนนะคะ แต่ว่าเนื้อหาหรือว่าเนื้อเรื่องมันจะเป็นแนวใดนะทุกคน เดี๋ยวแพรวาจะมาเล่าใน EP ต่อไปนะคะ แต่ EP นี้คือเฮาให้เบิ่งคร่าวๆ นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะคะ เจ้านายนะคะ ที่ใจดีมากๆ เลยนะคะเนาะ ที่พาแพรวาได้ไปเบิ่งนะคะ หนังเรื่องนี้นะคะ <laughs> The Series ว่าซั่น สัปเหร่อนั่นเองนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยฝีมือของพ่อแม่พี่น้องคนไทยนะคะ ทุกคนทางภาคอีสานนะคะ หรือว่าตัวเนื้อเรื่องก็คือผู้จัดการเนาะ ผู้กำกับก็คือที่เฮาฮู้กันอยู่แล้วนะทุกคน ฮู้ดีอยู่แล้วเนาะ ก็คือสุดยอดในผลงานของเพิ่นนะคะทุกคน นี่แหละคนเราอย่าได้มองแค่ภายนอกนะทุกคน เราต้องมองให้ลึกเข้าไปถึงข้างในเนาะ บางคนน่ะมองแค่หน้าตาโดยไม่รู้ว่าเขามีความสามารถขนาดไหน แต่แพรวาให้รู้เลยว่าคนนี้เป็นผู้กำกับนี่ แล้วก็เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังเพลงดังๆ ต่างๆ นานานะ โอ้โห เห็นแล้วขอชื่นชมนะคะพ่อแม่พี่น้องนะ บอกเลยนะทุกคนว่าที่ฝั่งลาวอ่ะ ตอนเนี้ยกำลังเป็นกระแสมากเลยนะ คนลาวแบบแตกตื่นกันมากมายเลย ต้องให้ความนิยม และก็ให้ความแบบว่าสนใจกับหนังเรื่องนี้มากๆ คือสัปเหร่อเนาะ และแพรวาก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เป็นคนลาวนะคะทุกคน แต่ว่าได้เข้าไปเบิ่งอยู่ในไทยนะคะ ก็คือเราไปดูที่โรบินสันเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณเจ้านายนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ คุณพี่เกม คุณแม่เพ็ญนะคะ แล้วก็เพื่อนๆ ของคุณพี่เกมด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็ต้องขอบคุณคุณพี่เกมมากๆ นะคะ ที่ได้ใจดี <laughs> ในการซื้อตั๋วหนังภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะทุกคน ก็เฮ็ดให้น้องแพรวากับน้องสมศรีได้เข้าไปเบิ่งนะ โอเคนะคะพี่น้องนะคะ คลิปนี้ EP นี้แพรวาก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เป็นกำลังแรงใจให้แหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ